สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข <coughs> ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขึ้น สามค่ำเดือนสามปีมะโรงวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็น กระทิงวัน ให้เลิกไม่ได้นะ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะ เออ ปีใหม่ตรุษจีนผ่านมานะ ของคนจีน ดวงชะตาคุณเปลี่ยนแล้วครับ นะ ดีขึ้น จะมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสารจะใกล้หรือไกลก็แล้วแต่ นะครับ บางคนดวงชะตา ราศีบนธาตุไม้ส่งผลในทิศทางที่ดีกับคนธาตุไฟ ไม้ต่อไม้ด้วยกันดี คนธาตุไฟก็ดี คนธาตุดินก็จะมีความเมื่อมีตำแหน่งหน้าที่หรือมีภาระความรับผิดชอบ นะครับ คนธาตุทองคุณก็จะมีงานเข้ามานะ <coughs> แล้วก็มีโชคลาภ นะครับ มีโอกาสที่ดีนะ เออ แต่ส่วนงู งูมา งูมันก็มีก็คุณเป็นงูแบบไหน งูให้คุณหรือให้โทษ นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็หาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์ นะ ไม่ว่างูคุณเป็น อ่า เจ๊ยอิงเพียงอิง คุณก็จะมีความรู้ความสามารถ นะครับ ถ้างูคุณเป็น อ่า เจียซิงเซียกัว นะครับ ดวงชะตาคุณก็มีเกณฑ์การถ่ายเทการแสดงผลงาน การบริการ service mind ต่างๆ มีโอกาสได้กินของดีนะครับ ของมงคล นะ เอ่อ ก็ขอให้โชคดีนะ ไม่ว่างูคุณเป็นแบบไหนนะ <laughs> ก็ว่าไป อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน <coughs> สำหรับผู้ที่ฝันใน เอ่อ ขึ้นสามค่ำเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย ในดวงชะตา นะครับ อากาศ อากาศหนาวเย็นหนูก็เป็นหวัด นะ ไอ โรคปกติ <laughs> นะ ดูแลสุขภาพด้วย <coughs> ต้องกินน้ำเย็นนะ อืม เออ เขาเรียกว่าปรับ ปรับอุณหภูมิให้เท่ากัน <laughs> มีหนังน้ำมูน้ำลาวไหลอยู่เนี่ย เอ่อ อันนี้มาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือนะครับ ดวงโป๊ยหยี่สีเถียวในฐานวันปีเกียง นะ วันนี้เป็นวันแกจื้อ นะครับ ในดวงชะตาก็ถือเป็นธาตุทอง วันนี้คนธาตุทองมีกำลังนะครับ เพราะว่าฟ้าสั่งให้คนธาตุทองเนี่ยมีพลัง ทองนั้นก็จะไปก่อเกิดน้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็ถือว่าดีนะ คนธาตุธาตุน้ำก็สบาย คนธาตุทองก็ดี ได้เจอพรรคพวกเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่น นะ โอเค ต่อมา วันนี้วันหนูนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ <coughs> ประจำในวันศุกร์มีทรัพย์มากนะ สาหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภนะ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับ ในดวงชะตา นะ เออ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ร่ำรวยทุกๆคน นะ มาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ ทำไมลมแรงเหลือเกินช่วงนี้ <coughs> อากาศเปลี่ยนนะ เออ <coughs> สาธุคุณคิดหวังสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังนะครับ ปัง ได้ เซียมซี ใบที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งล้วนสดใส เป็นช่วงเวลาที่ดีมีความมั่งมีสีสุข คุณคิดทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่มุ่งหวังก็สมหวังดั่งใจ ความรัก โลกทั้งใบก็เป็นสีชมพูนะ พูดถึงธุรกิจค้าขายของท่านก็สำเร็จครับนะ พูดถึงในเรื่องการสมัครงานก็จะได้งานทำ คะแนนสอบดีเยี่ยม ดีเลิศประเสริฐศรีนะ ต่อมาพูดถึงดวงสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ คุณจะต้องดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคระบบทางย่อยอาหารนะ ทางเพศสัมพันธ์แล้วก็โรคทางไข้หวัดนะ หนูก็เป็นอยู่นะครับ เอ่อ หนูก็ไม่สบาย หนูก็ป่วยเป็นโรคโรคปกติ หนูเป็นภูมิแพ้ นู่นนี่นั่น เป็นมาตลอดชาติ <laughs> นะ นู่นนี่นั่น เอ่อ รู้สึกตอนนี้อาการ อาการป่วยที่สังเกตดูก็อาจจะเป็นระบบเลือด เอ่อ เพราะว่าอาการแบบนี้คล้ายๆกับตอนนั้นนะที่เป็นไข้เลือดออกนะ ไข้เลือดออกมันจะรู้สึกเหนื่อย ไม่ง่วงเหงาหาวนอนเหนื่อย หมดแรง อยากนอน ไม่อยากทำอะไรนะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นโรคโลหิตจาง โลหิตจางนะ เอ่อ ต้องกินยาบำรุงเลือดสักหน่อยซะแล้วนะ เดี๋ยวยาบำรุงเลือด เดี๋ยวหนูก็ตอนกลางคืนดึกๆนะ เอ่อ ยามเที่ยงคืนตีหนึ่ง เมื่อพระจันทร์เต็มดวง หนูก็จะกลายร่าง <laughs> บินพับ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 ออกไปดูดเรื่องดูดเลือดยามราตรีนะ ได้บำรุงไปไปล่าเหยื่อกลางคืนที่ไหนอะนะ ไม่ใช่ฉันเป็นมนุษย์ค้างคาว ก้าวไปฉันเป็นมนุษย์ค้างคาวนะ โอ้เหล่ากงตีจูเยียมาแล้วนะครับ เจ๊กเตียวเฮียปอแกมึงฉุกยิบเพงอัง ยี่เตียวเฮียปอแกมึงใช้งวนกวนจินซาเตียวเฮียปอแกมึงไม้อู่เขาจีสี่เตียวเฮียปอแกมึงเสียงกุยนั่งเซียวหูโงเตียวเฮียปอแกมึงหนังนั่งห้าเสียบวงสื่ออยู่อีนะครับ คุณคิดหวังสิ่งใดสมหวังในทุกประการนะ ขอพรได้เลยนะครับ ตอนนี้ระหว่างพูด หูหนูก็ลัง <coughs> คนเป็นหวัดก็อย่างเงี้ย ตาหนูก็ฝ้าฟางเหลือเกิน หนูแก่แล้ว หลายคนเนี่ยเนี่ยมีมีคนแก่มาให้อาจารย์ช่วยพูดให้หน่อย เออไอเรื่องแอปทางรัฐที่ลงทะเบียนโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ คือบางทีอาจารย์ก็ ของตัวเองยังถ่ายไม่ผ่านเลย เพราะว่าคุณภาพกล้องเฮงกระบวย แล้วมาถ่าย เออแต่ก่อนแต่ก่อนถ่ายได้ แต่มันเป็นแอปตอนนั้น อะไรนะเป๋าตังใช่ไหมเออถ่ายได้ แต่เนี่ยมันมาแอปทางรัฐทำไมถ่ายไม่ติดเลย แปลก นะแล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งมาให้อาจารย์ช่วยบอกให้หน่อย เขาบอกสิทธิ์เขาว่าเขาสมัครตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ว แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วทำไมเขาไม่ได้ล่ะ คนบางทีคนแก่ตกหล่นอีกเยอะเลย เพราะว่าเขาไม่รู้ในเทคโนโลยีไง เข้าใจไหม รัฐบาลต้องรักษาสิทธิ์ให้ผู้สูงอายุ อีกเยอะเลยที่ตกหล่นน่ะ นะเขาไม่ได้เก่งเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นบางทีเขาไม่รู้หรอก กดนู่นกดนี่เขานึกว่าได้แล้วไง เออต้องให้สิทธิ์คนแก่ด้วยนะ เออใช้จานด้วยนะ <laughs> ถือว่า แหม โอเค ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะครับ <coughs> พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำนะ เว้นสีดำ สีที่ดีประจำวันก็จะมีฟ้าชมพู เหลืองเขียว นะ สีที่ดีที่สุดก็คือ สีชมพูนะครับ ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศที่ดีก็คือตะวันตกเฉียงเหนือ ประจำในวันนี้ นะครับ ตัวเลขนำโชคก็จะมีเลขสอง สาม สี่ คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับ มาพูดถึงคนเกิดวันศุกร์ นะ ช่วงนี้ปัญหามลพิษเยอะนะครับ เออต้องขอเตือนนะ ทุกคนเลย ไม่ว่าจะหญิงชาย อายุมากอายุน้อย นะ หัวงอหัวดำก็คุณก็ต้องระวังนิดนึง นะ อากาศแย่มาก นะครับ เดินทางคุณต้องใส่ อะไรอะ หน้ากากอนามัยหน่อยนึง หายใจเนี่ยนะ แล้วก็เป็นห่วงเด็กที่อายุน้อยๆเพิ่งเกิด นะ แล้วก็หลานมิวสิก หลานมิวสิก นะ อาม่า อาม่าดูแลหลานมิวสิกให้ดีนะ เออ อากาศไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นให้ อยู่ในห้อง นะครับ เออ ติดเครื่องกรองอากาศไว้ เป็นห่วงนะ เดี๋ยวหายใจเข้าไปมีสุขภาพไม่ดีเป็นหวัดเนี่ยนะ มลพิษแย่มาก อันนี้ <coughs> ต่อมา คนเกิดวันศุกร์ นะเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวดีนะครับ พูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนในดวงชะตาดีมีการเงินที่ดี คนวันอาทิตย์ ปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางสายตาหนูก็เป็น นอง ตาเนี่ยนะปวดศีรษะบ่อย ความดัน โลหิตดันความดันเป็นดันทุลัง เออแล้วก็ระบบเลือดเส้นเลือดตีบโรคหัวใจไม่เป็นหัวใจเป็น นะอัมพฤกษ์อัมพาตไม่เป็น แต่เคล็ดขัดยอกเป็น นะ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ครับคุณจะมีความเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ มีคนให้ความเกรงอกเกรงใจคุณดีนะ เออ <coughs> ต่อมาคนเกิดในวันอังคาร นะเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าชะตาส่งผลให้รับผลตอบแทนมีผลกำไรที่ดีเข้ามานะ มีโชคลาภเข้ามาขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จครับ ต่อมาคนวันพุธกลางวันการตกลงเจรจาสัญญาเกี่ยวข้องกับหลักฐานหลักทรัพย์ต่างๆมีความมั่นคงที่ดีนะครับมีเงินนะคนวันเสาร์อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ เอออุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามานะ ต้องระวังคนรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสเนี่ยนะเพราะความรู้ความสามารถส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ต่อมาคนวันพุธกลางคืน ในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะซึ่งหาสาเหตุไม่พบ นะครับมันต้องมีที่มาที่ไปนะเออนู่นนี่นั่นระวังโรคร้าย นะครับดูแลสุขภาพด้วยในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมามาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ ได้เวลาสนุกแล้วสินะครับ วันนี้ราหูเสียเนปจูนยังเสียอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นคนราศีมีน ราศีกุม นะ <coughs> แล้วก็คนเกิดพุธกลางคืน นะครับเอ่อหรือ สิบสองราศีซึ่งดาวพระราหูคุณ เป็นเจ้าเดือน นะไปอยู่ราศีมีนส่งผลกระทบ เรื่องอะไร เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตานะ <coughs> อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ้าพรุ่งพรุ่งนี้อากาศเย็นหนูต้องกินร้อนแล้วมั้งเนี่ย หนูกินเย็นรู้สึกมันละสัมละสายเหลือเกิน หายใจก็ไม่ค่อยนั่น <coughs> อืม ต่อมามาถึงปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ สิบสอง เขียง เซ็งซิวคายนะ วันนี้ สามสิบเอ็ด วันหนูไม่ถูกกับม้า เพราะฉะนั้นคนปีม้า <coughs> นะ <coughs> ให้ร้องเพลงไก่จ๋า ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เออ อะไรไม่มีปัญหา นะครับ คนม้าอยู่เฉยๆนะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนิ่งๆนะครับ คนหนูชวดทำให้เต็มที่ นะ คน คนชวดเนี่ย ถ้าคุณทำงานเป็นทีมจะประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็วันนี้ ไม่เหมาะกับการเปิดร้านหรือรับตำแหน่ง นะครับ คุณจะเปิดร้านนู่นนี่นั่นยังไม่ค่อยดีนะ เอ่อ แล้วก็ในเรื่องของ เตาฟืนไฟต่างๆก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปก่อนหน้าเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งของเตาครัว ภายในบ้านเนี่ยนะครับ ตำแหน่งกลางของบ้าน ไม่จะไม่ว่าจะเป็นกลางหน้าบ้าน กลางบ้าน กลางหลังบ้าน เตาครัววางไม่ได้นะครับ เอ่อ วางไม่ได้มันจะร้อน ถ้าตำแหน่งประธาน มีเตาร้อนก้น ตรงกลางเสาบ้านคุณมีแก๊ส มีเตาไปวางก็ร้อนลำไส้เป็นโรค ไม่ดี อยู่หน้าบ้านก็การ การเงิน เก็บไม่อยู่ครับ เสียหายหมด นะ เอ่อ แต่ถ้าคุณเป็นร้านอาหารอันเนี้ยโอเค ตั้งอยู่หน้าบ้านคุณจะซ้ายหรือขวาก็ว่าไป นะ ถ้าตำแหน่งทิศทางที่คุณจะตั้ง ตั้งเตาครัวที่ดีเนี่ย มันก็ต้องดู ทิศทางนะครับ ตำแหน่งที่ดีก็จะมีทิศเหนือ ทิศเหนือตั้งได้ นะครับ ทิศตะวันออกก็ตั้งได้ นะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศใต้ตั้งเตาไฟได้ นะครับ แล้วทิศที่ห้ามตั้งเตาไฟก็คือทิศตะวันตก แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ นะ ห้ามตั้ง นะครับ แต่ก็ต้องดูว่าดวงชะตาคุณเป็นอย่างไรนะครับ ทิศทางองศาบ้านคุณหันทิศไหน นะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าจะดูให้ละเอียดเนี่ยคุณต้องเอาดวงคุณมาดูแล้วอาจารย์จะได้บอกให้ นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ตำแหน่งเตาครัว วันนี้หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบถังข้าวครกนะ เหมาะกับกิจกรรมสร้างเขื่อนถมบ่อถมที่ดินอุดรูรั่วซ่อมแซม เก็บ อ่า เก็บทรัพย์ นะครับ ฝังศพนะ ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือตะวันออก นะครับ ช่วงเวลาที่ดีคือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะ สิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกาถึงตีสาม สีเสริมประจำวันก็คือขาวเทาทองสีโชคลาภคือ แดงส้มชมพูสีม่วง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  นะครับ เออนะ ฝุ่นเยอะเหลือเกิน โอ้ย ต่อให้คุณอยู่ในบ้านเนี่ยคุณมันก็เข้านะอากาศ นู่นนี่นั่นเนี่ยคุณก็ต้อง ติดติดเครื่องปรับอากาศกรองอากาศนะเครื่องกรองอากาศต่างๆหลายยี่ห้อคุณก็ไป ซื้อมาได้ ของอาจารย์ก็มีอยู่เครื่องหนึ่ง ของ แอมเวย์ เขาเรียกว่า Atmosphere เครื่อง Atmosphere นะตอนนั้นซื้อมาก็รวม สามหมื่น กว่าบาท ตอนนั้นนะ เออแต่ตอนนี้ก็คือไม่ไม่ได้ไปซื้อไส้กรองสักทีหนึ่งมันก็ เท่าไหร่หลายพันใช่ไหม <laughs> หนูยังไม่ได้ไม่ได้ไปสักทีหนึ่งเออไส้กรอง อันนี้ <coughs> ต่อมา ทิศบอกไปแล้วสีเสริมประจำวันบอกไปยังเนี่ยอ๋อบอกโอเคครบครบบอกไปแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาเริ่มต้นราศีจับมาเริ่มชาวราศีเมษนะครับ <coughs> ระบบเสียงดีไหม <coughs> บางทีหนูไม่รู้หรอกบางทีก็ปรับเนี่ย นะ ก็ไปดูว่ามันขึ้นมันอื้ออื้อไหมนะแรกๆก็ดีหลังๆมัน อันนี้โอเคนะเพราะมาดูใน driver มันก็ไม่นะ ไอ้ไมค์ตัวเนี้ยใช้มาสิบปีแล้ว <laughs> เดี๋ยวใช้มาสิบปีแล้วครับเออ ดังดี ต่อมามาพูดถึงตามราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะครับ นะ แต่ถ้าเสียงเสียงถ้าจะให้มันชัดกว่านี้มันจะต้อง เข้าไปเสียบใน ใน คอมในโน้ตบุ๊กอะ เออแต่นี่มัน อาจารย์ใช้ตัวกล่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ sound card เออ มันแยกออกมามันเสียงมันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อย ชัดไม่ค่อยเซ็กซี่สักเท่าไหร่ นะ เออเดี๋ยวถูกลอตเตอรี่อ่ะโว้ย ซื้อมานะ <laughs> อันนี้ต่อมา ราศีเมษครับคนราศีเมษดาวเสาร์วันนี้เหน็ดเหนื่อยต้องอดทน นะการเงินยังเสียอยู่มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ความรักไม่ดีนะครับ ดวงชะตาคนเมษเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของคดีความนะ มันจะมาอย่าหาคุณยังไม่คาดฝัน นะครับปุ๊บปั๊บเนี่ยคุณต้องระมัดระวังให้ดีในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวราศี พฤษภ คนพฤษภดาวประจำตัวคุณอยู่ลาภะ นะคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จ อุปสรรคปัญหานำเงินนำทองมาให้ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้มันรีบๆมาแล้วกัน จะได้ดีนะ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับโน่นนี่นั่นที่ดี การงานอยู่เบื้องหลังจึงจะดีไม่ต้องรีบร้อน นะครับให้คุณเตรียมความพร้อม ให้อย่างเต็มที่นะ พอพฤหัสย้ายปั๊บสิบสามพฤษภาคุณไม่ต้องเตรียมแล้วนะ คุณต้องวิ่งร้อยเมตร เออถ้าคุณไปเตรียมช่วงนั้นมันเสียเสียโอกาสหมดเพราะพฤหัสเดินเร็ว พฤหัสเดินทั่วหน้าเลยครับ ได้เร็วนะคนลาลัคนาเมถุนเนี่ย ได้เร็วมาก คุณหวังผลเนี่ย อ่าน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา เนี่ยประมาณ ห้าเดือนเนี่ยเอ่อห้าเดือนของคุณเนี่ย เร็วมากเลยนะครับไปทั่วทุกตำบล <laughs> ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนกรกฎดวงชะตาคุณเรื่องการงานไม่ดีครับ ความเสียหายนะคู่สัญญาก็ยังไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังนะ เออในเรื่องของการเงินวันนี้เป็นยังไงจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ นะวันนี้คุณก็อาจจะมีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจอยู่บ้าง ความรักไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนสิงห์ด้านการงานดาวพระศุกร์ไปมรณะการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง บางคนตกงานย้ายงานอารมณ์ความรู้สึกไม่ค่อยดีในดวงชะตาของคุณเพื่อนน้อยช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจครับเพื่อนน้อยอะดีที่สุด นะ เพียงคุณไปคิดโอ้ยไม่มีใครเขาอยากไม่มีใครเขาอยากคบคุณ คุณไปคิดแบบนั้นได้ไงดูถูกตัวเองนะคุณจะต้องคิดว่าเฮ้ยฉันเลิกเลิกคบเพื่อนเว้ย นู่นนี่นั่นนะเนี่ยถือว่าดี นะครับถ้าคุณไปคิดว่าไม่มีใครอยากคบคุณเนี่ยคุณดูถูกตัวเองแล้ว <coughs> นะคุณต้องคิดให้เป็น แล้วดวงชะตาคุณด้านการเงินของคุณเนี่ยมันเป็นอาลีเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดหนึ่งนะ ต่อมาคนลัคนาราศีกัน คนกันดวงชะตาคุณเกตคุมรักคุณจะมีความสำเร็จจะมีเงินล้านเข้ามานะครับเออไม่ต้องห่วง ซี อี โอ ของอาจารย์ก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงดูนี่นั่น ไม่มีปัญหาหรอกเพราะเป็นธาตุเดียวกัน นะ เออแล้วก็ ของใครนะ ของแชมป์ใช่ไหมแชมป์ก็จะมีโชคลาภมีโชคลาภมีในเรื่องของงาน นะครับจะเป็นนักกอล์ฟที่มีชื่อเสียง นะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับดาวรุ่ง <laughs> ก็รุ่งจริงนะ <laughs> ต่อมา ชาวราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยกรรมะสิ่งงานใหม่ๆนู่นนี่นั่นดีนะครับการเงินสำเร็จครับ ดวงชะตาของตุลเนี่ยมันพัก อยู่สู่พระหมายถึงได้เงิน <laughs> คนอื่นไม่ได้ เอ้าดีไหมล่ะ <laughs> นู่นนี่นั่น นะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกมีเกณฑ์การเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนู่นนี่นั่นแล้วดีนะครับเออให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดหนึ่ง นะศัตรูก็จะมอดม้วยมรณา นะเพราะฉะนั้นใครไอ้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 บางช่างฟ้องไอ้คนขี้ฟ้อง นู่นนี่นั่นวันๆเอาแต่ไปจับจ้องจับผิดเขาไปร้องเรียนเขาทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีทั้งๆที่ตัวเองก็มีชะงักติดหลังทำผิดกฎหมายลุกที่เขานู่นนี่นั่น นะที่ดินสปปก็โกงสปปก็โกงเขาใช่ไหมเออตัวเองก็มีชนะติดหลังแล้วไปร้องเขาอย่ามึงโดนเนี่ยมึงโดนแน่ <laughs> เออ ต่อมา ชาวราศีธนู คนราศีธนูดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของการงานคุณจะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จ นะแล้วก็ดาวพระศุกร์ไปอยู่พันธุดี จะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ได้โชคลาภก้อนโตนะ ถ้าไปมาลดีฟได้ก็ไปนะเออมาลดีฟ ต่อมาชาวราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์คุณอยู่สหัชชะ นะดวงคุณการงานวันนี้โอเคครับประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรแต่การเงินยังไม่ค่อยดีนะครับของคุณดีในเรื่องงานแต่เงินยังมีแรงกดดันอยู่ นะครับการเงินยังเสียอยู่นะ ต่อมาชาวราศีกุม คนกุมงานใหม่ๆให้ขยันให้เต็มที่จะมีโชคลาภลอยเข้ามานะครับส่วนด้านการเงิน ดาว กระดุมพระพฤหัสพันธุ เงินยังเข้าบ้าน วันนี้คุณพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวราศีมีนคนลัคนามีนดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพฤหัสบดีอยู่สหัชชะ การงานราบรื่นผู้ใหญ่ไว้ใจคุณเต็มที่ไม่มีปัญหา สุขมาเงินมาความสุขมานะครับเอ่อการเงินอังคารก็เข้าบ้านดีวันนี้แฮปปี้มีความสุข แต่ราหูเสียเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับมีดบาดกระดาษบาดนิดนึงนะ เออของชาวราศีมีนคนมีได้ตังค์ได้ตังค์รวยรวยรวย เออเอาไปเลยร้อยล้านพันล้าน <laughs> แล้วให้มันได้จริงเหอะนะโชคดีโชคดี โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศี ท่านใดสนใจดูดวงกับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะครับ เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ